สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดภารโรงโรงเรียนกระบี่พบไข่มุกดำในหอยสันขวานไม่สามารถประเมินค่าได้นายโสพลช่างใต้อายุ 33 ปีชาวบ้านจังหวัดกระบี่เผยว่ามีเพื่อนบ้านเป็นนักการภารโรงด้วยกันของโรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองกระบี่เจอหินประหลาดอยู่ในหอยสันขวานขณะกำลังเคี้ยวจะกลืนลงท้องก้อนหินประหลาดดังกล่าวพร้อมกับหยิบออกมาดูพบว่าเป็นหินทรงกลมสีดำสีสันสวยงามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้ชวนเพื่อนๆนักการภารโรง3คนไปหาหอยสันขวานที่บริเวณบ่อกุ้งร้างอยู่ใกล้ป่าชายเลนหมู่1ตำบลคลองประสงค์เพื่อนำมาปรุงเป็นอาหารหลังจากเก็บหอยได้กว่า10กิโลกรัมบางส่วนก็ได้ทำการกระเทาะเปลือกออกเอาแต่เนื้อหอยส่วนที่เหลือก็นำกลับมาทั้งเปลือกแบ่งให้เพื่อนไปปรุงอาหารกินกันตามชอบนายโสพลเล่าต่ออีกว่าในส่วนของก้อนหินประหลาดเจอในตัวหอยสันขวานนั้นขณะที่น้องฝันดีหรือเด็กหญิงอารดาอบรมกินอายุ 12 ปีลูกสาวของเพื่อนได้นำหอยสันขวานที่ลวกสุกแล้วมากินกินไปได้2ตัวตัวแรกไม่พบแต่พอตัวที่2เคี้ยวไปแล้วกำลังจะกลืนลงท้องฟันไปเคี้ยวถูกกับของแข็งภายในตัวหอยอย่างแรงจึงได้คายออกมาดูพบว่าเป็นก้อนหินกลมสีดำสดใสสวยงามเชื่อว่าเป็นไข่มุกจึงได้เก็บไปให้ร้านจำหน่ายไข่มุกใกล้บ้านดูทางร้านยืนยันว่าเป็นไข่มุกจริงทุกคนรู้สึกดีใจกันยกใหญ่เพราะไม่มีใครเคยเห็นไข่มุกสีดำจากหอยสันขวานมาก่อนส่วนมากจะพบไข่มุกเมโลในหอยโข่งทะเลแต่จะมีสีเหลืองเบื้องต้นผู้ที่พบไข่มุกดังกล่าวบอกว่าจะเก็บไว้เพราะเชื่อว่าเป็นของที่เป็นมงคลหายากด้านนายวีระเดชแซ่ฮ้อเจ้าของร้านจำหน่ายมุกกระบี่อันดามันเพอร์กล่าวว่าสำหรับไข่มุกเม็ดดังกล่าวตนดูแล้วคาดว่าเป็นไข่มุกแท้จากธรรมชาติเท่าที่อยู่ในวงการไข่มุกมานานร่วม 20 ปีมุกสีดำที่พบในธรรมชาติไม่เคยเห็นมาก่อนซึ่งจากการชั่งน้ำหนักดูประมาณ 1.7 กะรัตสำหรับราคาซื้อขายกันกำหนดไม่ได้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยทั้งขนาดความสวยงามที่สำคัญขึ้นอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อสำหรับไข่มุกบางชนิดมีราคาสูงถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ